One day trip หน้าหนาว สองพันยี่สิบห้าทับสองพันยี่สิบหก ทริปผาช่อ ออกเดินทางวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด ปีนี้หน้าหนาวทำถึง ไม่เสียชื่อ เราออกจากบ้านราวแปดโมงเช้านิดๆ เพราะเพื่อนต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนก่อน เราเริ่มต้นทริปด้วยการแวะกินอาหารเช้าที่ตลาดนัดยูนาน บรรยากาศเหมือนอยู่ในชนบทจีน เป็นนัดที่มีทุกวันจันทร์และวันพฤหัส แต่วันจันทร์ของจะเยอะกว่า ฉันกับเพื่อนสั่งมากันคนละสองอย่าง เป็นซุปเนื้อแพะราคา หนึ่งร้อย บาท ข้าวฟืนอุ่นประมาณ ห้าสิบ บาท จำราคาแน่นอนไม่ได้แต่ประมาณนี้ ขนมเซียงปิ่งครึ่งกล่อง ห้าสิบ บาท และขนมปังหน้าเนื้อจากร้านเดียวกัน ห้าสิบ บาท รอเซียงปิ่งนานหน่อยแต่ก็คุ้มเพราะอร่อยดี ซอสที่ทาอยู่ข้างบนเซียงปิ่ง คล้ายๆน้ำพริกเผาแต่ไม่เผ็ดเท่า เนื้อเซียงปิ่ง หนึบหนับ ซุปแพะ กินครั้งแรกไม่คาวเลย ค่าอาหารเช้าสำหรับสองคนและน้ำสองขวด รวมกัน สองร้อยเจ็ดสิบ บาท กินเสร็จออกเดินทางกันต่อ อากาศเย็นสบายมาก ฟ้าสวยสดใส ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายตาม จี พี เอส กันไป จี พี เอส พาเข้าสู่หมู่บ้าน บรรยากาศชนบทเงียบสงบดี ผาช่อ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วาง การเดินทางไม่ยาก ถนนดีไม่สูงชัน ถ้าจะไปแนะนำให้เตรียมเงินสดไว้ให้พร้อม เพราะภายในอุทยานไม่ให้สแกนจ่ายต้องใช้เงินสดเท่านั้น ค่าเข้าคนไทยคนละ ยี่สิบ บาท มอเตอร์ไซค์ ยี่สิบ บาท ไม่แน่ใจว่ารถยนต์เท่าไหร่ เราแวะถ่ายรูปเล่นกันที่อ่างเก็บน้ำโป่งจ้อ สวยมาก บรรยากาศดีมาก จากอ่างเก็บน้ำโป่งจ้อ เราไปยังจุดหมายที่สอง ผาช่อ อันที่จริงอุทยานแห่งชาติแม่วาง ยังมีที่เที่ยวอีกหลายจุด แต่เรามีเวลาไม่พอ เพราะเพื่อนต้องกลับไปรับลูก ผาช่อมีจุดให้เข้าอยู่สองจุด เราไปยังจุดแรก ทางลงจุดแรกต้องลงบันไดค่อนข้างสูงชัน สำหรับคนที่ไม่อยากเดินลงบันได ให้ไปยังจุดที่สาม ทางเข้าจะเดินง่ายกว่า ไม่ได้ลำบากมาก แต่ถ้าเหนื่อยง่ายหรือเจ็บขา แนะนำให้หลีกเลี่ยงดีกว่า เพราะเอารถเข็นเข้าไปไม่ได้ และด้านในยังมีจุดที่ต้องใช้บันไดอีกหลายจุด แต่สำหรับคนที่ร่างกายปกติ แม้ว่าไม่ใช่เป็นคนที่ออกกำลังกายมาก่อน ก็สามารถเดินได้ แค่อาจจะเหนื่อยเล็กน้อย ฉันกับเพื่อนใช้เวลาอยู่ข้างใน ในการนั่งเล่น เดินเล่นอ่านป้ายและถ่ายรูป รวมทั้งหมดชั่วโมงนิดๆ ออกจากผาช่อแวะกินอาหาร เป็นร้านอาหารที่เปิดหาใน Google Map แผนที่นำลัดเลาะไปตามถนนเล็กๆ แต่ก็ถึงจุดหมายโดยไม่หลง ชื่อร้านอาหารครัวดอยหล่อ เลือกจากรูปรีวิวเพราะอยู่ริมน้ำ บรรยากาศน่าจะดี อาหารอร่อย ปลาสด สั่งสองอย่าง ข้าวสองจาน ราคาประมาณ สามร้อยแปดสิบ บาท รวมค่าใช้จ่ายในวันนี้ อาหารสองมื้อรวมน้ำขนมนิดหน่อย เจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ค่าเข้า หกสิบ บาท เติมน้ำมัน หนึ่งร้อย ทั้งหมด เก้าร้อย หารสองคน ตกคนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท